สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก pdamobiz.com วันนี้พามาชมการ unboxing แกะกล่องสมาร์ทโฟนจากทางค่าย i-mobile นะครับ ก็คือรุ่น i-mobile i-STYLE 812 4G ดูจากชื่อรุ่นแล้วก็แน่นอนครับ เน้นในเรื่องของการรองรับการใช้งาน 4G นั่นเองนะฮะสำหรับตัว i-mobile i-STYLE 812 นะฮะ ก็มาพร้อมกับ packaging ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่สักเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับกับด้านข้างจะมีการพิมพ์บอกสเปคเบื้องต้นเอาไว้นะครับ ก็มีนะฮะเริ่มจากมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน6.0 นะครับ ตัวกล้องหลังนะฮะให้ความละเอียดมาที่ 5 ล้านพิกเซลนะฮะเป็นระบบ auto focus ส่วนกล้องหน้านะครับมาพร้อมกับความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ มี แรมมาใช้งาน1 GB นะฮะ ส่วน ROM หรือว่าพื้นที่หน่วยความจำภายในตัวเครื่องนะครับ มีให้ใช้งานอยู่ที่8 GB นะฮะ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น Big Battery นะฮะ ก็คือตามสเปคแล้วเนี่ย คือให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับขนาดของหน้าจอมาพร้อมกับจอขนาด 5 นิ้วนะฮะ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อย่างเช่นตัว CPU นะครับก็จะเป็น Quad Core นะฮะความเร็ว 1.0 GHz ตัวหน้าจอความละเอียด FWVGA นะครับ 480 คูณ 854 พิกเซลนะฮะ ก็รองรับการใช้งาน 3G นะครับ ทุกคลื่นความถี่ในบ้านเรา รวมไปถึง 4G LTE ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันเลย ของผมได้รับมายังไม่ได้ผ่านการแกะกล่องนะฮะ ตอนนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ ก็แกะพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยได้ดูเหมือนกันนะครับตัวนี้ โอเค เปิดกล่องออกมาจะเจอกับตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรให้มาบ้างครับ มาดูกันนะฮะ ก็จะเป็นชุดหูฟัง Small Talk นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ earbud นะฮะ อะแดปเตอร์ชาร์จกับสายไมโคร USB นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูว่าให้ output มาที่เท่าไหร่ ค่อนข้างจะเล็กนิดนึง ตัวนี้ให้ output มาที่ 1 แอมป์ครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบบขาแบน2ขานะฮะ ปกติ แบตเตอรี่นะครับความจุ 3,000 มิลลิแอมป์นะฮะในรหัสโมเดล BL 273นะครับ นะแบตเตอรี่นะครับค่อนข้างบางเลย สุดท้ายนะครับ ก็ จะมี ฟิล์มกันรอยมาให้นะฮะ แต่ว่าไม่มีเคสมาให้นะครับต้องไปหาซื้อเอาเองนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานอย่างย่อแล้วก็ไปรับประกันสินค้านะฮะอุปกรณ์ภายในกล่องของ i-mobile 812 4G นะครับก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสำรวจที่ตัวเครื่องกันนะฮะมาพร้อมกับสีชมพูหวานแหววนะฮะถูกใจสาวๆกันแน่นอนนะครับนะฮะดีไซน์ก็ดูโค้งมนดูสวยงามดีนะครับตัวนี้สีสวยเลยทีเดียวนะฮะ โอเคผมขอแกะฟิล์มด้านหน้าออกเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอทำการแกะใส่แบตเตอรี่นะครับจะได้เปิดเครื่องดูสักเล็กน้อยนะฮะไหนๆก็แกะดูแล้วนะครับมาดูกันตรงนี้ก็จะเป็น ช่องใส่ซิม1นะครับเป็นไมโครซิมนะครับรวมไปถึงซิม2ก็จะเป็นไมโครซิมด้วยเช่นกันนะฮะสำหรับ ตัว ช่องใส่หน่วยความจำภายนอกนะครับ micro SD card ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ทำการ ใส่แบตเตอรี่ วัสดุหลักก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะฮะหรือว่าพลาสติกนั่นเองนะฮะแต่ว่างานประกอบเนี่ยลองบีบนะครับผมจะลองบีบไปดูแรงๆเลยนะฮะ ถือว่าแข็งแรงนะครับถ้าปกติถ้ามันไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะดังกรอบๆแกรบๆนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเขาทำการเปิดเครื่องเลย ตัวหน้าจอนะครับมาพร้อมกับจอขนาด 5 นิ้วนะฮะแต่ว่าความละเอียดนี้อาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะฮะคือความละเอียดเพียง FWVGA นะครับ 480 x 854 พิกเซลนะฮะแต่ก็มีข้อดีคือมันจะทำให้ ไม่สิ้นเปลืองนะครับในเรื่องของ การจัดสรรพลังงานนะฮะเพราะว่าจอมันไม่ได้ละเอียดมากนะฮะถ้าเป็นจอพวก HD หรือว่า Full HD นะครับมันก็จะ ใช้พลังงานเยอะนะครับในการประมวลผลนั่นเองนะฮะ ดีไซน์ของโค้งมนนะครับ นะฮะ ก็จะเล่น curve นะครับ มีปุ่ม ปรับระดับเสียงนะครับอยู่ทางด้านขวามือของตัวเครื่องแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่ม power นะฮะส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมี ไมค์สนทนาแล้วก็พอร์ต micro USB สำหรับ sync แล้วก็ชาร์จไฟนะครับสำหรับด้านซ้ายมือของตัวเครื่องจะเรียบๆโล่งๆไม่มีอะไรนะฮะด้านบนก็จะมีเพียงช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับด้านหลังนะฮะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับมีไฟแฟลชมาใช้งาน 1 ดวงโลโก้ i-mobile นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสกรีน ชื่อรุ่นของเขานะครับแล้วก็ลำโพงหลักหรือว่าลำโพงมีเดียของตัวเครื่องจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอนะครับ ก็มาพร้อมกับขนาด 5 นิ้วตามที่บอกไปนะครับ แต่ดูจากสีสันแล้วนี้ถือว่าใช้ได้นะ ความสว่างสีสันนะครับ ถึงแม้ว่าความละเอียดมันจะ น้อยไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มีข้อดีคือมาพร้อมกับ Android 6.0 ตั้งแต่โรงงานเลยนะฮะ ก็ตามสไตล์ของค่าย i-mobile เขานะครับ ก็คือจะมีเป็นแอปพลิเคชัน bundle นะครับของทางค่ายเขานะฮะ ก็จะมี bundle มาให้นะครับ หน้าตาของตัวซอฟต์แวร์ก็ประมาณนี้นะฮะ ตัว 3 ปุ่มนำทางนะครับ จะเป็นแบบ on screen button นะฮะ มาพร้อมกับ Android 6.0 นะครับ แต่ตัวนี้คือจริงๆก็คือ port มาจากพวก ROM AOSP นะครับ สไตล์อย่างนี้นะฮะ ถ้าเข้ามาดูแล้วเห็นสไตล์แบบนี้คือ รู้ได้เลยว่าตัวนี้เป็นการ port ROM มาจากพวก Android Open Source Project นั่นเองนะฮะ ก็จะได้เรื่องของความไวนะครับ ความ smooth นะฮะ ตัวนี้ให้แรมมาเพียง1 กิกนะครับ แต่ว่าที่ลองใช้งานดูเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดอาดนะครับ แต่อย่างใดนะฮะ ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ แต่ว่าพวกฟีเจอร์อะไรพวกต่างๆเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่ามันเป็นรุ่นเล็กนะครับทำตลาดระดับ ล่างๆนิดนึงนะฮะ ด้วยราคา 3,490 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากใช้งานจอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็รองรับ 4G นะฮะ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ ดูกันอีกทีหนึ่งรอบๆตัวเครื่องนะฮะ ถือว่าออกแบบได้ดูสวยงามดีนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยผมว่าเขาออกแบบได้ดูสวยงามดีนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กราคาก็เบาๆนิดนึงนะฮะ ได้เรื่องของจอใหญ่นะครับ แบตเตอรี่เยอะนะฮะ แล้วก็รองรับการใช้งาน 4G ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ หลายคนน่าจะสนใจในเรื่องของกล้อง ก็มาพร้อมกล้องหลังนะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะฮะ ตัวนี้ หน้าตา interface ก็ประมาณนี้นะครับ มีระบบการสั่น EIS มาให้ด้วยนะฮะสำหรับวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวลอง sample สักน้อยนะครับว่าในการโฟกัสกับการบันทึกจะเป็นยังไง แต่ว่าผมยังไม่ได้แกะตัวฟิล์มด้านหลังออกนะฮะ โอเค ก็ถือว่าโฟกัสไวอยู่ครับ โอเคครับ แต่ว่าลูกเล่นนะฮะโหมดต่างๆนี่อาจจะมีน้อยไปสักนิดนึงนะครับ ก็จะมีแค่ การใช้ พาโนรามาโหมดเท่านั้นเองนะฮะ โอเคครับ ก็คร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวยังไงเราไป รับชมคอนเทนต์อื่นๆอีกใน Full Review ต่อแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ